สวัสดีครับมาดูผลนิเคอินะครับ นิเคอิของวันที่ ยี่สิบหก วันศุกร์นะครับ จะเป็น สอง ตัวบนนะครับ รูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ จากเลขอ้างอิงเลขอ้างอิงเลขชุดที่ สาม นะครับ เลข สองเจ็ด นะครับ ขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวคือ สองเจ็ด บวก ยี่สิบสี่ ได้ ห้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ลง ยี่สิบสี่ ตัวคือ สองเจ็ด ลบ ยี่สิบสี่ นะครับ จะได้ ศูนย์สาม นะครับ ก็คือกดตั้งแต่ ศูนย์สาม ถึง ห้าสิบเอ็ด นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตอนกดในเว็บจริงบางท่านจะตัดทิ้งบ้างตัว สอง ตัวบ้างตัดได้นะครับ แต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ก็ถูกรอบเช้านะครับ นิเคอิปิด สอง ตัวบนนะครับ ปิด หนึ่งเจ็ด นะครับ ก็ถูกรอบเช้าไปนะครับ ส่วนการเล่นก็คือเหมือนเดิมนะครับที่ที่ผมเคยบอกในคลิปปกตินะครับ เช้าถูกคือหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกทบมาที่รอบบ่ายนะครับ ส่วนท่านที่ถามทุกวันถ้าจะตามในไลน์กลุ่มก็แบ่งกันไปปีละหกร้อยบาทนะครับ ตามได้ทุกวันนะครับ โอเคนะผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ